สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Gold Around เพจ Gold Around แล้วก็เว็บไซต์ Gold Around dot com G O L D A R O U N D ตอนนี้ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่ สอง ของเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ Gold Around เราก็ยังมีภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมามาพูดคุยกันรวมถึงทิศทางแนวโน้มการลงทุนในสัปดาห์หน้านะครับ ในวันนี้ผมจะพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมโมดิตี้นะครับไปดูกันว่าในสัปดาห์หน้าทางคุณภัทรินมองว่าทิศทางทองคำจะเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีปัจจัยอะไรต้องติดตามกันบ้างครับสวัสดีครับคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
จนแล้วจนรอดกราฟก็ปิดไม่ค่อยสวยเลยนะครับ แนวโน้มจะไปยังไงต่อครับเนี่ย
ใช่ เรามองว่าตอนนี้ดูเหมือนเป็น Sideway down นะคะ
ครับ
แต่ว่า ณ ราคาตอนนี้ค่ะ ต้องบอกว่ามันอยู่ที่เส้น เอ่อ บริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อย
อืม
ซึ่ง อ่า ถ้าเราลากเส้น เอ่อ Technical นะคะ มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่มันจะเป็นเทรนขาขึ้นมาตลอดเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่าราคาณตอนนี้มันอยู่ตรงเส้นพอดี
อ๋อ
ซึ่งถ้าเกิดว่าหลุดจากเส้นนี้ไปเนี่ย เอ่อ ขาบายจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเพราะว่า
อือฮึ
ถ้าหลุดจากเส้นนี้ไปคือเทรนขาขึ้นที่ลากตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มา มัน มันจะหลุดเทรนไปค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าหลุดไปจากตรงนี้เราก็มองเป้าแรกเนี่ยที่ อ่า ถ้าผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อย ไปได้ก่อน ถ้าหมายถึงว่าหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย
อืมอืม
ได้ก่อนนะคะ มันเราก็จะมองไปที่ หนึ่งแปดแปดห้า ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยเราต้องก็ ก็แต่ถ้าด้วยเรื่องของฟันเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเหมือนเดิมเลยอะค่ะ มันไม่ได้มีข่าวใดๆมา
อืม
มาสนับสนุนให้ทองลงแล้วอะนะคะ เพราะว่าเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือใดๆ หรืออย่างจริงๆเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา มันก็ตัวเลข ซี พี ไอ กับ พี พี ไอ เนี่ย มันก็ดูไม่ได้ ไม่ได้แย่
อืม
คือเหมือนกับว่ามีอันนึง เอ่อ ดีกว่าที่คาด อันนึงด้อยกว่าที่คาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้ดูแย่ ซึ่งคือเราก็จะเห็นมีการทดสอบ หนึ่งเก้าสามศูนย์ บริเวณนั้นหลายครั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
แต่ว่า
ไม่ผ่าน
จะมีแรงเทขาย ใช่ จะมีแรงเทขายตลอด รวมถึงกองทุน เอส พี ที อาร์ เนี่ยก็เทขายตลอด อาจจะวันตัน
อืม
สองตัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้
ครับ
เอ่อ ขายจนลงมาต่ำกว่า เก้าร้อย เก้าร้อย ตันแล้ว
อือฮึ
ค่ะเป็น แปดเก้าเก้า หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ว่าเพราะเหตุใดนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปดูข่าวทางฝั่งจีนเนี่ย จีนเนี่ยยังเข้า
อาๆใช่ๆๆ
ใช่ จีน เอ่อ ทางจีนเนี่ยจะสะสมทองคำเพิ่มขึ้นทุกเดือน
อืมแต่ผมดูตัวเลขเศรษฐกิจจีนสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ดีเลยนะครับทั้งตัวเลขดุลการค้าทั้งตัวเลข
ใช่ค่ะ
ตัวซี พี ไอ ของจีนเองก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับออกมาออกมาแย่แย่หมดเลยแล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ดอลลาร์มันมันแลดูดีขึ้นมาหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ค่ะ ก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะ เอ่อ จีนก็เป็นสัดส่วนหนึ่งที่มีผลต่อ Dollar Index ซึ่งซึ่ง
อือฮึ
เอ่อ ต้องบอกว่า จีนเนี่ยเขาเพิ่งเปิดประเทศมาได้ไม่ ไม่ ไม่ได้นานมากนักอะนะคะ ก็เอาเราอาจต้องให้เวลาเขานิดหนึ่งในการ
ครับ
เอ่อ ฟื้นตัว เพราะว่าเขาปิดประเทศมานานมาก ๆ ใช่ไหมคะ นานกว่าที่อื่นทั้งหมด
อือฮึ
เพราะงั้นเนี่ยเรา เราอาจจะต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งอะค่ะ ซึ่งเอ่อ
อืม
ถ้าดูตัวพวกเรื่องของตัวเลขเนี่ย อาทิตย์หน้าก็จะมี เอฟ โอ เอ็ม ซี
อือฮึ
คืนวันพุธ ค่ะ แล้วนอกนั้น
Fed Minutes ใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมี
อืม
เอ่อ Core Retail Sales ซึ่ง <tsk> คิดว่าน่าจะเป็นเรื่อง Fed Minutes น่าจะสำคัญกว่า ดูทิศทางดูแนวโน้มสิ่งที่เขาจะกล่าวอะนะคะว่า
อืม
เอ่อ จะ ถ้า ถ้า ถ้ามีการพูดว่าจะขึ้นอีก สอง ครั้งเนี่ยคงทองคงลงแน่นอน เพราะว่าขึ้นไปแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
เหลืออีก ทุกคนคาดหวังว่าเหลืออีกอย่างมากแค่ หนึ่ง ครั้งค่ะ
ครับ
ก็ต้องดูแนวโน้มว่าเขาจะพูดว่าอะไร หรือถ้าพูดว่าไม่ขึ้นแล้ว อ่า อย่างงี้ทองก็น่าจะขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็ต้องดูแนวโน้ม แต่คิดว่าอาจจะคงเดิมอยู่ก่อนอะค่ะว่าแบบก็ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูตัวเลขประกอบ
อืม
ทั่วไปเขาก็จะพูดประมาณนี้นะคะ ถ้า ถ้า ถ้าให้คาด
ผมกำลังกำลังคิดว่า กำลัง นัก นักลงทุนกำลังมองว่า มันจะมีการ rebound บ้างหรือเปล่าครับ เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ ถ้าเกิดดูกราฟ Day นี่ปิดแดงมาทุกวันเลยนะครับ
ทุกวัน ใช่ค่ะ คือตอนเนี้ยเรามองว่าถ้า Rebound เนี่ย ถ้าทะลุ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ได้ ก็ยังมีขั้นต่อไปที่ค่อนข้างเหนียวมาก
อืม
ก็คือ หนึ่งเก้าสี่ห้า
อืม
ตรง หนึ่งเก้าสี่ห้า เนี่ยต้องบอกว่าถ้ายืนได้เนี่ย ก็คือจะสวยมากเลย ก็คือจะเป็น Trend ขาขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ
อืม
แต่ว่า เอ่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพอไปแตะบริเวณ สอง บริเวณเนี้ย
ครับ
แล้วมันก็ไม่เคยผ่านเลย มันก็จะโดนทุบลงมาตลอด
อืม
อืม
อย่างงี้ อย่างงี้กลยุทธ์ทางเล่งหงให้ยังไงดีครับสำหรับ Gold Spot
คือเรามองว่า ณ จุดเนี้ยจริง ๆ แล้วถึงมันจะเป็น เอ่อ Sideway down อะนะคะ แต่เราก็ไม่อยากให้ ให้ขายอะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ค่อนข้างต่ำ ค่ะ มันค่อนข้างต่ำแล้ว เพราะงั้นมองว่าย่อแล้ว Buy ดีกว่า
ย่อแล้ว Buy เลย อาจจะรอไปถัวแถวสัก หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นี่เป็นไปได้ไหมครับ?
น่าจะได้เห็นนะคะ บริเวณ หนึ่งเก้าศูนย์สาม เป็นจุดเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญ
อืม
มันคือเป็นจุด อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบเวลาเรา พันเก้าร้อย กลม ๆ หรือว่า
ครับครับ
แปดกลม
ๆ
ๆ บริเวณพวกเนี้ยค่ะ มันเป็นบริเวณที่แบบจุด เขาเรียกว่าอะไรนะ จุด Psychological
ครับ ครับ จิตวิทยา แนวรับจิตวิทยา
อืม ใช่ ใช่ ๆ ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดว่าตรงนั้นน่ะรับอยู่อะ ก็จะโอเค ถือว่าโอเคค่ะ แต่ว่าถ้าหลุดจากตรงนั้นน่ะ
อืม
ที่บอกว่ามันเป็นเส้นใกล้ ๆ เคียงกับเส้นบริเวณ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันเนี่ย มันก็จะค่อนข้าง
ครับ แข็งแรงทีเดียว
ดูไม่ดีเลย ใช่ เพราะเราตีเส้นตั้งแต่เดือนกุมภามาเนี่ย ตรงนั้นน่ะเป็น เป็นตรง ตรงที่สำคัญมาก ๆที่ไม่ควร
อือฮึ ครับ
ใช่ค่ะ ถ้าหลุดลงไปอาจจะ take time เอ่อ อีกนานกว่าเดิม กว่าที่ คือเราก็ยังมองขึ้นอยู่
ขึ้นมาใช่ไหม?
ใช่ เราก็ยังมองขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าหลุดเนี่ยมันก็จะไปเล่นโซนล่างอะอีกพักหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ กว่า กว่ามันจะเด้งกลับขึ้นมาอีก
อืม ทองไทยล่ะครับ ทองไทยสัปดาห์หน้าน่าจะมีการเปิดสภากันอีกรอบนะครับ ถ้า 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 ถ้าเดาไม่ผิดนะ ตอนนี้
ค่ะ
ตอน ตอนนี้เอง
บาทอ่อนมาก ๆ คือ
เออ <chuckles>
บาทเนี่ยเราต้องบอกว่ามันสวิงได้แบบ ไปสุดสองข้างมาก ๆ คือจาก เอ่อ เดือนก่อนช่วง เอ่อ ประมาณกลางเดือน ก่อนกลางเดือนนิดหนึ่งเนี่ยก็ สามสิบสาม กว่า ตอนนี้ สามสิบห้า กว่า ซึ่งมันค่อนข้างที่จะสวิงแบบ อื้อฮือไปสุดทางใดทางหนึ่งแบบมาก
ครับ
ๆ ซึ่งทำให้ราคาทองเนี่ยมันไม่ได้ไปไหนไกลนักอะค่ะ ก็ต้องพูดว่าถ้า
อืม
เอ่อ เล่นราคาทองไทยเนี่ย เรามองว่าสัก สองร้อย ถ้ามีกำไร ร้อยสองร้อย เนี่ย เล่นสั้น ๆ เอากำไรไปก่อนดีกว่า เพราะว่าค่อนข้างคาดเดายาก คือสมมุติทองลง บางทีราคาไทยไม่ลงเลยค่ะ กับบางทีบางครั้งกลับแพงกว่าช่วงที่
อืม
spot สูงกว่าด้วยซ้ำ
อือฮึ
อะไรแบบนั้น
การเมืองจะจบไหมอะครับ ในสายตาคุณภัทริน <chuckles>
<chuckles> มองว่ามันก็ต้องมีที่สิ้นสุดเนาะ ทุกอย่างต้องมีที่สิ้นสุด
อา
แต่ว่าสิ้นสุดใน ในแบบที่ชอบของใคร
อาครับ
อะไร ค่ะ ค่ะ แบบที่ เอ่อ ประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยหรือไม่ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วย
อืม
บาทก็น่าจะดูแข็งค่าขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้ามีปัญหาใด
อือฮึ
ๆ เกิดขึ้นแน่นอนบาทคงอาจจะมีสิทธิ์ไปได้อีก แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังอยู่ในกรอบที่ เอ่อ มันเคยอยู่มาก่อนอะนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็ยังไม่หลุดจากขอบ ขอบบนแล้วกัน ตอนนี้เป็น สามสิบห้าจุดหนึ่ง กว่า ใช่ไหมคะ
อือฮึ
ขอบบนที่มันเคยไปเนี่ย มันเคยไปไกลถึงเกือบ ๆ สามสิบห้าจุดห้า ค่ะ ก็ยัง
อืม
ยัง ก็ยังไม่ไปถึงตรงนั้น เพราะงั้นเราก็มองมันก็ยังอยู่ใน ใน ในกรอบนี้อยู่ ค่ะ
ทองไทยให้กรอบเท่าไรดีครับ
เหมือนเดิมเลยนะคะ <chuckles>
<chuckles> สามหนึ่ง หกร้อย เจ็ดร้อย
ใช่ หกร้อยเจ็ดร้อย แล้วก็เนี่ยขายก็ แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย เนี่ย
อืมแต่แต่ลงยากนะผมว่าทองไทยนี่ลงยากมากเลยอะ
กรอบเนี้ยคือเล่นได้จน ใช่ค่ะ ลงยากมาก spot ลง โอ้โฮ บาทก็ยวบเลยค่ะ อ่อนยวบ
ใช่
<clears throat> ค่อนข้างเทรดยากพอสมควร แต่ว่าก็มีจังหวะค่ะ ต้องบอกมันมีจังหวะตลอด อาจจะ เอ่อ ชั่วเวลาสั้น ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องตั้งราคาหรือว่าคอยลองเฝ้าดูอะค่ะ ที่จังหวะที่ spot ลงแต่บาทเนี่ยยัง ยังไม่ไปตาม
อืม
ค่ะ ประมาณนี้
โอเค สัปดาห์หน้าก็จับตา Fed Minutes เนาะ Fed Minutes
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ Core Retail ใช่ไหมครับ สองตัว
ใช่ค่ะ
โอเค ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับ อย่างที่คุณภัทรินบอกแล้วครับ ในส่วนของ Gold Spot เองสัปดาห์นี้ประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามแม้จะไม่เท่าสำคัญกับสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ ที่จะมีตัวเลขเงินเฟ้อ แต่ว่าสัปดาห์นี้ก็มีเพียงแค่ Fed Minutes แล้วก็ตัวเลขค้าปลีกเท่านั้นนะครับ ก็ต้องมาดูว่าราคาทองคำจะได้เวลากลับตัวหรือยัง ถ้ายังหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ลงไปก็ไปรอกันแถว หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพั พันแปดร้อยเก้าสิบห้า ตรงซึ่งตรงแถว หนึ่งพันเก้าร้อยสาม หนึ่งพันเก้าร้อย นี่ก็เป็นแนวรับจิตวิทยาสำคัญนะครับ ถ้าหลุดลงไปก็มีโอกาสไปได้ต่อเลยทีเดียว ส่วนทองไทยยังขยับกรอบแคบนะครับ ช่วงนี้แม้ spot จะลงแรงแต่เงินบาทก็ยังอยู่ทิศทางอ่อนค่านะครับ ยังเห็น สามสิบห้า บาท ลองไปดูแนวต้านถัดไปเลยครับ สามสิบห้าจุดห้า จะผ่านไปหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลดีๆที่ทางโกลาวหยิบยกมาฝากกัน ถ้าชื่นชอบฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆให้ด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube ทางเพจ แล้วก็ทางเว็บไซต์ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ